วันนี้นะคะเป็น One Day in Fitness with MinAr ค่ะ หวังว่าทุกคนจะจอยกับเราแล้วก็เป็น inspiration ให้ทุกคนดูแลสุขภาพมากขึ้นให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มาฟิตไปกับเราด้วยเย้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MinahStudio นะแล้วตอนนี้เราอยู่กับเทรนเนอร์มุกโคของเรา เทรนเนอร์น่ารักไม่ไหว วันนี้นะคะเก้าโมงเช้าเรามาถึงที่ฟิตเนสแล้วค่ะ แล้วเรากำลังจะเริ่ม train กันเลยเย้ในขณะที่พี่สาวกูไม่มีคิ้ว เดี๋ยววันนี้เทรนเนอร์จะถ่ายวิดีโอให้เราด้วยแต่ว่าจะถ่ายเป็นแบบ feel
เงยคางขึ้นนะคะ
แนวตั้งอะไรอย่างนี้ เทรนเนอร์เรากล้ามใหญ่มากเลยนะ <laughs> รับมุกด้วย
หายใจออกกดบ่ากดไหล่
เก้าโมงนะคะนัดเทรนเนอร์วันนี้ออกจากบ้านเจ็ดโมงทุกคน
สอง นะ
อ่ะ เปิดคือเปิดออก สี่สิบห้า องศา
บีบ
อืมบีบสะบัก
สี่
บีบสะบัก
บีบเข้ามาค้างไว้นะสามสี่ เพื่อเรา control แล้วก็โฟกัสมาก นี่เงยคางขึ้นนะนั่นแหละสวยๆห้า
บีบสะบักค้างไว้สามสองหนึ่ง เพื่อที่จะ control และโฟกัสมากขึ้น อืม
เงยค้างไว้นะเงยค้างไว้นะ
อืม
หก
สอนดีนะคะเนี่ย
เข้ามาเกร็งศอก
ดึงเข้าไปแล้วก็เกร็งศอกไว้อย่างน้อยสามวิค่ะไปค่ะ
เจ็ด แปด
จะเปลี่ยนมาเล่นเครื่องหลังนะคะ เครื่องนี้คือเครื่องดึงหลังค่ะทุกคน เทรนเนอร์เขาจะสาธิตให้เราดู เทรนเนอร์น่ารักมาก position เขาก็จะมีความถูกต้อง และดูคางเทรนเนอร์ก่อน นี่ฉันทำไมทำคอนเทนต์เทรนเนอร์ ดูคางเทรนเนอร์ก่อน ทำแบบนี้นะคะ เวลาจับกิฟนะคะ ทุกคนจับกิฟอย่างนี้นะ เดี๋ยวใครเป็นเทรนเนอร์ก่อน จับกิฟในกิฟตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงลง ดึงลง พอดึงลงเสร็จ ดึงลงมายังไงคะ บีบสะบักค่ะ บีบสะบักค้างไว้ สองถึงสาม วินาทีนะคะอืมค่าอะไรค่าลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ วันนี้เราจะสอนท่าใหม่ขึ้นมานะคะ ตอนแรกเราจับกิฟบนนี้นะคะ วันนี้เทรนเนอร์จะสอนให้จับ grip นี้ค่ะ เขาไปเรียนเรื่องกล้ามเนื้อกันมาจากไหนคะ วิทยาศาสตร์การกีฬา
ถ้ารู้สึกว่ามันปวดบ่าข้างบนเกินไปก็จับ
ถ้าปวดบ่าเฉยๆให้จับลงมาอีกนิดนึง นี่ โชว์กล้าม
กางแขนเหมือนเราแบบ
ดูกล้ามเทรนเนอร์ซะก่อน
เรา เรากาง
เทรนเนอร์บอกว่า
เหมือนเราเรากางแขนแบบ
อ่ะ ตั้งใจเรียนหน่อยค่ะ เดี๋ยวนะไม่ติดลิขสิทธิ์ก็จะคล้ายๆเดิม กลางอ่ะคนหนึ่งที่เขาไปเต้นตั้งแต่เช้าอะค่ะทุกคน
ใช่ด้านหน้าเล็กน้อยเพราะว่าเราจับกิฟ
ไปทีละชิอ๋อยื่นเลยไปด้านหน้านิดหน่อย
ใช่
โอเค
เอานิ้วโป้งลง
ถ้าจบก่อน
ห้ามกำนะ
ห้ามกำเด็ดขาด
ใช่ แล้วก็เอาขาใกล้ๆกับ
ใช่
อ่า
บาร์ตรงกลางแล้วก็บีบ
ท้องน้อยนะ
อันนี้มันช่วยท่าอะไร
เอาข้อศอกให้ใกล้กันมากที่สุด
หนึ่ง เงยคางเล็กน้อย
อ๋อที่อ่ะข้อศอกหนีบข้อศอกใกล้กันมากที่สุด
สองอ่ะฮะ
อ่ะ
สามบีบสะบักแอนอกโอเค
นี่เขาถ่ายอะไรอยู่ ถ่ายตูดเทรนเนอร์ทุกคน
อึ๊บดึง ห้า
เทรนเนอร์ก็แน่นมากเดี๋ยวเราจะเป็นพี่สาวอันนี้ที่แบบกล้ามแน่นเหมือนเทรนเนอร์
นี่พี่เข้ามาท้องไว้นะ หก
influ ค่ะ ห้ามกำเด็ดขาดแล้วก็ยก
เจ็ด
เออระยะก็คือประมาณเข่าถึงอะไรสักอย่าง
แปดเอาตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยพี่
เอาแขนหนีบซี่โครงไว้
อี
จุดก็คือตรงนี้
อีเอาตูดไป เก้า อี
แล้วฉันจะหนีบข้อศอกได้ไหมเนี่ยทุกคน
โน้มตัวไปด้านหน้า
ได้
ได้อยู่
สิบ
ที่เทรนเนอร์พูดเลย เวลาดึงเข้ามา คือมันไม่ใช่เครื่องโง่ๆทุกคน มันจะมีเทคนิค มันจะมีdetail การเล่น ก็คือ เขาบอกว่าให้ดึงเข้ามาที่ท้องน้อย ห้ามดึงเข้าสะดือ เพราะว่าถ้าดึงเข้าสะดือ
ไหล่จะยก
ไหล่จะยก แล้วก็ถ้าดึงเข้าท้องน้อยมันจะเป็นยังไงนะ
ไหล่จะกดศอก
ไหล่จะกดลงไปศอกจะกดแล้วก็ต้องเอาบีบ บีบสะบักหรือแทงข้อศอกไปข้างหลัง
ใช่
ผ่านชายโครงไป แต่คือเลยนะคะ แล้วก็ พอแต่ว่าอะไรวะ เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมเลย แต่ตอนนี้เป็นพี่สาวหลังพิการอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพอหลังหายพิการมันก็จะดีขึ้นค่ะ พูดก็คือว่าดูแบบมันเป็นอะไรที่มันดูbasic ทุกคน แต่ว่าเวลาเล่นแล้วมันมีdetail เยอะมากทุกคน มันเป็นแบบก้อนกล้ามเนื้อเฉพาะจุด วันนี้นะคะเทรนเนอร์มุกก็จะไปเที่ยวเล่นของเขาแล้วแล้วเรา
ไป train ต่อพี่
เราไป train ต่อเหรอ แล้วเราก็จะไปวิ่งเล่นกับน้องพอกันต่อนะคะ
พี่ไปเดินลู่วิ่ง
ขอบคุณเทรนเนอร์มุกสำหรับวันนี้ เออพี่อิสระกับน้องพอหนึ่งชั่วโมง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพี่จะเอานางไปทำอะไรสักอย่างทุกคนเราก็จะพบว่า พบคนเหงาหนึ่งอัตรา มายืนวิ่งเล่นอยู่คนเดียว มุมส่วนตัว
ดูมันก็ดี แต่มันน่าจะไม่ใช่วันนี้ มันเจ็บเข่า
คนมันเป็น content day ค่ะ แล้วเพื่อนก็ยุฉัน
บาย
ให้ฉันปีนขึ้นมาบนเครื่องอันนี้ค่ะทุกคน เพื่อนบอกว่าคือเหมือนเทรนเนอร์เครื่องเนี้ยไอ้เครื่องที่ขึ้นบันไดเนี่ยมันจะ burn เยอะทุกคน แล้วอีเพื่อนก็ยุ อีเพื่อนคนนั้นก็ยุให้ขึ้นมาบนนี้ค่ะทุกคน ที่เครื่อง เดินทางราบทางชันของเรานะคะค่ะคอนเทนต์จะเป็นแบบคอนเทนต์เน้นๆไม่เน้นเล่นค่ะ เราก็จะบรรยาย เรื่องการมาฟิตเนสของเราทุกคนตอนแรกที่มามันแบบจะมีความป่วยๆทุกคนแล้วตอนนี้ เล่นไปเล่นมาก็คือ มีเพื่อนเล่นค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำหนักจาก <laughs> ตอนแรกหนัก ห้าสิบ กิโล ตอนนี้แบบเกือบจะปาเข้าไป ห้าสิบสี่ แล้ว ห้าสิบสามจุดห้า จะ ห้าสิบสี่ แล้วทุกคน ดูแบบ มีความมีน้ำมีนวลแต่ว่าแขนขายังตะเกียบอยู่หรือเปล่า งานของวันนี้ใช่ไหมคะ
เราจะมาแข่งเราจะมาแข่งวันที่ยี่สิบสาม
เดี๋ยวให้ ยู เหงื่อน้องก่อน
ยี่สิบสามเราต้องมาแข่งกันนะ
เธอหรือเธอไปบิน เธอไปญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ
ใช่แต่เขาบอกงานมีถึงห้าทุ่ม
เอาฮะเธอจะกลับมา
ตอนแรกมาหกโมงแต่ก็มาต่อ
โอ เอ็ม จี
หยุดพลอยก็หยุดทำไมทุกคนหยุดแล้วฉันว่าฉันไม่หยุดแปดสิบแคลแล้ว
ฉัน ฉันหยุดพอดีผลงานผลประกอบการ ผลประกอบการของน้องพอในวันนี้
สี่จุดหกโลเอา ยังยังไม่ประกอบการยังไม่เสร็จ
อยากกินผักต้ม คนเยอะหรอ
ต้องไปจองคิวไว้เลยเนี่ยจองเลยไหม
ไป
กินได้ได้ว่าว่า จะชวนไปกินตีน้อยจริงเหรอ
กินได้ว่าง
ตีน้อยจริงเหรอ
อยากกิน
ตีน้อยใช่ไหม
อยากกินผักต้ม
คือไปแปลหน่อยมันมันหลุดอะตัวเอฟอะ
เห็นเห็นเมื่อวานเขาไปถ่ายวิดีโอกัน ตอนนี้นะคะ เวลา สิบโมงยี่สิบหกแล้วค่ะ เราจะเข้า gym ball ตอน สิบเอ็ดโมง แต่ว่าตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่ค่ะ เราก็เลยจะมาพาทุกคนมา วิ่งเล่นในสตูดิโอของเราที่เรามาเรียนคลาสต่างๆที่นี่นะคะ ก็จะมีคลาส gym ball มี flex นะคะ
มีผิดกัน
มี hip dance ซึ่งเธอชอบลันลากับการเต้นมากเลย น้องพอตัว lean ลงนะ น้องพอตัว lean ลงนะ ตัวเล็กลงอะ น้ำหนักลงไหม พี่อ้ำหนักขึ้นมาสี่โลแล้วแกจะบ้าตาย
ไขมันลงแต่กล้ามเนื้อขึ้นแต่น้ำหนักเขา
ไขมันลงกล้ามเนื้อขึ้นน้ำหนักเท่าเดิม วันนี้นะคะเราจะมาอิสระสดใสที่สตูดิโอแห่งนี้ เราจะมาสอนน้องพอเล่น flex กันค่ะ เพราะน้องไม่กล้าเข้าคลาสค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมา set up กันก่อนเลยนะคะทุกคน อันนี้แล้วน้องพอถ่ายวิดีโอให้พี่อ้ำหน่อยเดี๋ยวพี่อ้ำจะสอน set up ไม้นะคะสำหรับคลาส flex นะคะทุกคน ถ่ายอะไรก็ได้ คลาส flex เราก็จะมีอุปกรณ์ประกอบตรงนี้นะคะ สำหรับ beginner เราก็จะใช้สีเหลืองนะคะทุกคน แปะเข้าไป มันก็จะมีคลิปนะคะ อุ้ยไป มันคือมินอาทุกคน
เออ
และเราก็จะคลิปตรงนี้นะคะ คลิปอย่างนี้ไม่ได้นะคะ คลิปอย่างนี้ผิดค่ะ ต้องคลิปให้สุดตรงนี้นะคะ
คิดว่าที่สุดเราก็ใส่เพิ่มอีกอันเนาะไม่ต้องอ่า
ใช่ อ่า อันนี้ beginner นะคะ หนูมาหนูก็ใส่ลูกสีเหลืองเลยนะคะ เด็ก
ไม่เคยไม่เคยหยิบคลิปมาก่อนเลยไม่เคยรู้ว่ามีคลิปอยู่ข้างหลัง
ๆไม่เคยอยู่ที่มาก่อนเลย ฉันเข้ามาคลาสแรกคือไม่ทำอะไรคนพูดดูชาวบ้านค่ะทุกคนก๊อปปี้เลยค่ะ อันนี้คือคลาสแรกของหนูนะคะ จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้ แล้วก็ beginner เราจะให้แผ่น plate สองลูกเล็กอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้คือ set up ของหนูนะคะ
ลูกเล็กนี่ลูกละกิโลครับ
หนึ่งจุดสองห้ากิโลค่ะ
อันนี้คือไซส์เล็กสุดแล้วใช่ไหมครับ
ไซส์เล็กสุดจิ๋วสุดค่ะ หนึ่งจุดสองห้ากิโลค่ะ
อ่าเราไซส์ใหญ่สุดมีประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
ใหญ่สุดวันนี้ห้ากิโลค่ะเป็นสีส้มค่ะ เฮียติดบุคคลภายนอก เขามาอุปกรณ์ อะไรนะคะเดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์นะยังถ่ายติดเขา
เขากลัวแล้วพี่
เขากลัวแล้ว เขากลัวแล้วส่วนเราวันนี้เราเป็นอะไรคะเราเป็นเทรนเนอร์เทรนเนอร์ใช้สีอะไรคะเทรนเนอร์ที่นี่ใช้สีส้มค่ะ
สีส้มไปเลยค่ะสีส้มค่ะนั่นเขียวค่ะตาบอดสีอะค่ะ
โอ๊ยไม่ไหวค่ะแล้วเป็นสีส้มฉันว่าฉันต้องใช้สี สีเหลืองนะแต่วันนี้จะแบบอ่ะนิดนึง
ฉันเข้าสีเหลืองเธอฉันจริงฉันไม่อยากถืออะไรเลยอ่ะจริง
ฉันควรสีเหลืองจริงๆเธอควรจะถือไม้เปล่านะ
เออจริงฉันขอถือไม้เปล่าได้ไหมเหมือนฉันเล่นกระบี่กระบอง pole dance เงี้ยเหรอ
ฉันประกอบไปแล้วโอ๊ยฉันจะหมดแรงนะเธอเมื่อกี้
เธอฉันคืออันเมื่อกี้นะหาเธออันนั้นนะหา
เวท มือฉันโหดมากเลยอะไรนะ
เธอคือสีเขียวฉันคือสีเหลืองเมื่อกี้ไงที่เธอทำให้
ฉันคือสีเขียวหรือฉันวันนี้คือแรงกูก็
สีเขียวคือหนักเท่าไหร่ครับ
คือแรงกูก็จะไม่มีวันนี้กูต้องมาเป็นเทรนเนอร์
สีเขียวหนักเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวก่อน สองจุดห้า กิโลค่ะ
แต่ว่าสีส้มหนักห้ากิโลนั่นเอง
สี สีส้มสีส้มก็ไปนู่นเลยเทรนเนอร์มุกเลย
อืม
เทรนเนอร์เฟรมไม่สอนใช่ไหมเวทเฟรมคัทเฟรม
โอ้โหเธอนี่พูดชื่อคนอื่นนะแต่เก็บลิขสิทธิ์อะนะ
หนักหนักหนักมาก ทำไมมันหนักขนาดนี้งาน
เอาค่ะ ปกติก็สีเขียวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
งานของเทรนเนอร์ปกติฉันใช้แค่ลูกนั้นแล้วฉันก็จะขึ้น up เป็นสีเหลืองสองลูกแล้ววันนี้ฉันจะมาสอนเธอฉันจะใช้สีเขียว มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูท่า basic กันนะคะ
สี
basic ไม่มีอะไรเลยค่ะวิธีการจับนะคะจับประมาณนี้
อือหือ
อันนี้ก็คือประมาณนี้ความกว้างอะไรไม่รู้ประมาณเท่าหัวไหล่อย่างนี้นะคะ
อือหือ <laughs> มินอาสไตล์
แล้วก็จะมี จะมีท่าท่าไม้ตายท่าที่เขาเล่นกันง่ายๆเลยก็คือ deadlift deadlift ก็คือย่ออันนี้ลงไปนะคะแล้วก็ผ่านหัวเข่าประมาณนี้
เราก้นลงไปข้างหลังด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าลึกๆอ่าโอเคเธอถ้าเธอถ้าเธอถ้าเธอหมุนกล้องให้เธอก็หมุนตัวกับเทรนเนอร์ deadlift standard คือประมาณหัวเข่าทุกคนแต่ถ้าไปลึกอย่างนี้มันก็จะเมื่อยทุกคน
โอเคโอเคเธอระแวงอะไรเนี่ย
ใดๆก็คือประมาณนี้ จะมีท่า deadlift deadlift นะคะแล้วก็มีท่าดึงเข้าท้อง ดึงเข้าท้อง
โอ้ยเห็นแล้วปวดหัว
แค่นี้เองดึงเข้าท้องนะคะทุกคนแล้วก็ท่านี้ฮึบ ฮึบ
มันต้องมีท่าฮึบฮึบมีได้วยเหรอ
แล้วเขาจะให้เขย่งเท้าด้วยค่ะทุกคน
มันต้องมีเสียงประกอบด้วยเหรอฮึบฮึบ
มันต้องมีฮึบอย่างเงี้ยมันต้องมีเสียงแบบ
อ่า
ฮึบอย่างเงี้ยฮึบอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็แบบเธอความความเหนื่อยความยากมันคือแบบทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้แล้วก็แบบเฮ้ยสิบครั้งทุกคนเก้า แปดอย่างเงี้ย
ดูเธอชอบอะไรอย่างนี้นะ
อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยว เออมันจะมีท่าอีกนะอ๋อแล้วก็เวลานี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนท่าก็คือเล่นขาใช่ปะ ถอยขาข้างนึงขาเนี้ย standard ก็คือกลางประมาณระดับหัวไหล่นะอันนี้พูดผิดพูดถูกไม่รู้นะเพราะว่าไม่ใช่เทรนเนอร์เป็น beginner สอน beginner สอน beginner นะคะ ถอยเท้าข้างหนึ่งมาข้างหลังอันนี้เรียกว่าท่าอะไรอะ ท่าอะไรก็ไม่รู้ทุกคนแล้วมือก็อาจจะแบบอ๋อนี่มันจะคือท่าเขาเขาจะบอกให้เราแบกบาร์
ท่าเหมือนท่าเฮอร์คิวลิสเลยนะ
แบกบาร์ค่ะทุกคนแบกบาร์ เสียงดัง เสียงดังแบบคนข้างนอกตกใจ
อย่างนี้เองก็ลำบาก
แบกบาร์ทุกคนแล้วก็เท้าอย่างนี้นะคะ เท้าข้างนึงถอยมาด้านหลังแล้วก็ย่อขาอย่างนี้ค่ะ มันจะร้าวมากค่ะทุกคนแล้วก็ขาหน้าหัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ เสียงดัง ประมาณนี้ทุกคนขาก็คือแบบร้าวมากแล้วก็แบบเล่นท่าประมาณแบบ สิบครั้งสิบห้าครั้งอะไรเงี้ยทุกคน อ่ะสั่นแล้วสังเกตใส่ขึ้นเนี่ย ปุ๊บอ่ะมีท่านี้นะคะท่า stand up นะคะ deadlift แล้วก็มีท่าถอยเท้าแล้วก็ย่อ แล้วก็ มันจะมีอีกอันนึงก็คือใช้อันนี้นะคะ ย่อสอง นั่งลงซึ่ง ฉัน ก็ไม่เคยใช้สีเขียวมาก่อนแล้วฉันก็มาจะอัพเวลสีเขียวนะคะทุกคนก็จะนอนบนนี้
ทำเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะเลยอะเนี่ย
ทำเพื่อแฟนคลับสุดๆอยากให้แฟนคลับได้มาฟิตเนส ยกแรกๆก็คือแบบจะแบบ suffer มากทุกคนแต่แบบยกไปยกมามันจะได้อยู่ดันบาร์ประมาณที่อกนะคะแล้วก็ยกขึ้นไปด้านบนประมาณนี้ แล้วก็ดัน
ฮึบฮึบ
ขึ้นมาแล้วก็แบบประมาณนี้
ฮึบฮึบ นี่
แต่ว่าความ ความเหนื่อยของคลาสเนี้ยก็คือหนึ่งชั่วโมงอะคุณจะต้องแบบยกได้เยอะมากอะแล้วเนี่ย มันจริงๆมันหนักนะ
สู้ค่ะเพื่อแฟนคลับเลยอันเนี้ย
เออแล้วก็จะมีวิธีการว่าบางทีเราก็จะหุบศอกเนาะเพื่อให้ได้มุมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะกางศอกบางคนก็จะแบบว่าให้กางศอกเพื่อเปิดไหล่อะไรอย่างเงี้ยมัน
จุดนี้คือยังไงก็ได้ให้มันให้มันขึ้นได้ไหม
มันก็จะได้มุมไม่ใช่เราก็จะยกขึ้นประมาณนี้ทุกคนปึ๊บแล้วพอเสร็จแล้วจะมีการเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าคือแบบรายการมากกู ไม่รู้แบบอะไรยังไงนะแต่ว่ามันจะมีการกำเหตุคนท่ากำเหตุก็จะมีประมาณแบบท่าสองท่ามันจะมีท่านี้ จำท่าไม่ค่อยได้เหมือนกัน ก็บินบินฮิตน่ากินนะวุ๊บ มันก็จะมีท่า จำท่าไม่ค่อยได้แต่ว่าให้ไอเดียนะ ท่ายังไงวะแล้วก็จะมีอย่างนี้
เราคิดซะว่าแผ่นสีเขียวคือพิซซ่าของเรา
ยก ยกอย่างนี้ยกอย่างนี้ แล้วก็จะมีท่าท่าที่แบบอันนี้เขาชอบเล่นกัน เฮ้ย
หรอใครเขาชอบเล่นกันอะ
มีอย่างนี้เขาชอบเล่นกัน
เทรนเนอร์เธอชอบเล่น
เขาชอบเล่นกันอย่างนี้ ดึงไปดึงมาอะไรประมาณนี้ หนักชิบหายปกติฉันใช้ลูกสีเหลือง ปกติฉันใช้ลูกนี้โอเค
เธอทำได้วันนี้เธอทำเพื่อแฟนคลับกลับไปสีเขียว
เดี๋ยวเราจะแข็งแรงขึ้นค่ะทุกคนตอนแรกเราก็ต้องมาเป็น beginner อันนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเติบโตแล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าจะใช้ลูกสีส้มได้เหมือนกัน
เธอลองเลยไหมวันนี้สีส้มเพื่อแฟนคลับไหมเพื่อแฟนคลับนิดนึง
แต่ว่า เหนื่อยแต่ว่าถ้าท้ามัน
ขอขอขอท่าขอท่าเมื่อกี้แต่เป็นสีส้มได้ไหม
เพราะว่า
ทำตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วได้เก็บเลย
เพราะว่าสีส้มไม่เหมือนเสื้อเธอ โอ้ย
เธอเร็วสู้เพื่อเพื่อแทนคลับเร็ว
เทรนเนอร์ยังใช้สีเขียวเลยปะ
เทรนเนอร์อยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้พอเสร็จแล้วได้เก็บเลยไม่ต้องเอายกไปไกล
ทำอะไร
เอามาเมื่อกี้
เดี๋ยวนะท่าอะไรวะเนี่ย
ไอ้ท่าเมื่อกี้ขึ้นขึ้นอ่ะ
โอ้ย
ได้แล้วเพื่อแฟนคลับสนองนี้แฟนคลับสุด
ไม่ไหวว่าแฟนคลับขำไหมคะ ไม่ได้อะเพิ่งจะขึ้นจากเหลืองเป็นเขียวคือเหลืองอะต้องยก คนที่แบบตัวเล็กตัวน้อยอย่างฉันน่ะต้องยกอย่างน้อยแบบ เนี่ยความลำบากก็คือ ความลำบากก็คือตอนที่คุณมาเล่นตอนแรกอะเป็นลูกสีเหลืองอะกล้ามมันร้าวไปแล้วอะอย่าเพิ่งท้อไปพักแล้วกลับมาเล่นใหม่
ๆแล้วมีใครที่แบบมีมีแต่ก้านไม่มีไม่มีลูกได้ไหม
แล้วก็อัปเกรด ต้อง up level
ไม่มีลูกเหลืองเขียวส้มได้ไหมมีแค่ก้านได้ไหม
ก็ลองดู
แค่ก้านก็หนักแล้วหรือเปล่า
แค่ก้านใช่ไหม
อืม
ก็ได้อยู่นะสวยๆเป็นดรัมเมเยอร์หรือเปล่า
เออแค่นี้ เป็น pole dance pole dance แบบพกพา
เบาฉันเบา ทำไปทำมาแบบเบาเลยอะ
เออ
ยาวถูก
เดี๋ยวนี้ strong มาก
มีดึงมีท่ามีแค่ประมาณนี้เองน้องพอง่ายๆฮะ
สอนสอนแฟนคลับ สอนแฟนคลับเนี่ย
แฟนแฟนคลับเล่นได้แล้วไหม แฟนคลับเล่นได้แล้วมีท่าง่ายเลยท่าแค่ประมาณนี้แหละ
แฟน อะไรนะแฟนคลับเขาบอกว่าเขา อยากให้อันเนี้ยเป็นสีส้มได้ไหมแล้วให้มินอายกให้ดู
deadlift dead ball นี่แล้วเวลาเอาลงนะทุกคนทุกคนต้องมี basic squat basic squat ก็คือหัวเข่าไม่เลยปลายเท้าไม่งั้นจะเจ็บเข่านะคะทุกคน นี่ หัวเข่าไม่เลยปลายเท้าแค่นี้เอง เบาๆน้ำหนักก็เบาๆสบายๆเออ
เทรนเนอร์อะไรอะ
ทุกคนทำได้
มินอาแฟนคลับบอกว่าอยากเห็นลูกนั้นเป็นสีส้มให้มินอายกแบบนั้นขอสีส้ม
สีเขียว อ่ะ
<laughs> อ่ะสีเขียวก่อนนะสีเขียวอ่า
อ่ะ อ่ะส้ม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 อ่ะส้มส้มส้ม
อ่าไหนโชว์ step เหมือนเมื่อกี้อีกรอบ
ว่างหาทำแล้วขอบคุณมากเลยแฟนคลับที่มาเล่นกับเราวันนี้ พวกแฟนคลับมาแฟนคลับขา
แฟนคลับโสดนะรู้ป่ะ
แฟนคลับก็โสดด้วย
ขอ tie-in ขอ tie-in ก่อนเออ
ใครเป็นแฟนคลับ ขอบคุณแฟนคลับที่มาเล่นกับเราวันนี้นะคะน้องพอนั่นเอง
ได้ข่าวเป็นผู้
น้องพอเด็กจีน
ได้ข่าวเป็นผู้แนะนำด้วยนะ
ได้ค่ะเป็นผู้แนะนำน้องพอเป็นผู้ชง ผู้ชงที่แบบ คนที่ชงเก่งที่สุดในโลกอะถ้าชอบผู้ชายหรือใครสักคนเอาคนนี้ไปเป็นเพื่อนแล้วเดี๋ยวนางจะชงให้เธอ
ถ้าชอบผู้ชายหรือใครสักคนแปลว่าอะไรอ่ะ
ถ้าถ้าแบบชอบใครสักคนนะเอาแบบชอบใครสักคน สมมติสมมติชอบสจวตคนเนี้ยน้องเอาน้องพอแรกเข้าไฟไปเลยแล้วก็ให้น้องพอชงให้
อือหือ
เอออุ้ยได้อยู่
อาโอทา deadlift เมื่อกี้ โอ้โหเสียง
เลยกีที่ว่าเฮ้ยฉันยกขึ้นทุกคนทุกคนมันมีการ level up และการเติบโตของกล้ามเนื้อ
งานท่าต่อไปมินอาต้องไม่นอนวันนั้นแล้วก็ยกขึ้นเลย ฮึบ เอ้ย
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย ดึงเข้าท้องดึงเข้าท้องสามที triple row one
โอ้โหหนูสนุกนะ
two three
โอ้โหเสียง ไหนดูซิเนี่ยท่านี้แหละ
เก้า เก้าร้อยเก้าร้อยสิบร้อย อันนี้ไม่ใช่ท่าที่ถูกต้องพี่ดูเขาขึ้นท่ากันเหมือนกันแต่ว่าพอเล่นในคลาสมันจะไวมากเลยทุกคนเขาจะเปลี่ยนอุปกรณ์เล่นอันนี้เขาต้องวางวางบาร์เบลหยิบแผ่นเพชร อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเอามา set up
สำหรับเธอแล้วเธอว่าวิชา flex เทรนเนอร์ผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนสอนโหดกว่ากัน
โหดปะกันเคยเข้าของผู้ชายอ่ะของผู้ชายเขาจะมีสไตล์ของตัวเองแล้วเขาก็จะเปิดเพลงที่แบบเป็นสไตล์เขา เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วเธอชอบของผู้ชายหรือของผู้หญิงมากกว่ากัน
พูดไป นี่ถ้าจะเป็นโค้ชได้แล้วเนี่ย
ไหนตอบสิเธอชอบผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากัน
เออ
เอ อหมายถึงคลาส
หมายถึงคลาสเหรอ
ใช่
อึ๊บเธอ
เนี่ยเธอไม่ตอบเนี่ยเธอไม่ชอบตอบ
เธอเราว่าเราเป็นเทรนเนอร์ได้แล้วอ่ะ
เออทำได้นี่เออ
เธอ เธอเราพูดไปสอนไปอ่ะ
<laughs>
เราว่าเราเป็นเทรนเนอร์ได้แล้วอ่ะ
ตกลงแฟนคลับอยากรู้ไงได้ผู้หญิงหรือผู้ชายดีหรือได้หรือได้ทั้งสอง
ได้ทั้งสอง
เอ้ย
นี่มีความหมายอะไรหรือเปล่า ผู้ชาย
ให้แฟนคลับไปคิดต่อ
มี มีพลอยบอกว่าพลอยบอกว่าให้มาเข้าคลาสพี่เอพี่เอโหดมาก
ใช่ต้องลองดูนะ
แต่ฉันว่าเข้าคลาสเทรนเนอร์มุกซึ่งทุกคนก็บอกว่าเหนื่อยเหมือนกัน
ใช่เธอต้องลองพี่เอดูนะ
เพราะว่าเทรนเนอร์มุกเป็นอะไรนะคะเรื่องความเหนื่อยทุกคน
ฉันว่าถ้าถ้าเป็น
อยู่ๆก็ยกห้ากิโลได้อะตลกปะ ไม่คิดว่าจะยกได้อะ
เธอไปสมัครเทรนเนอร์เลยเขากำลังเปิดรับอยู่เร็ว
เออเนี่ยเราคือจะบอกว่า
โอ้
เราคือจะบอกว่าฉันพูดไปแล้วก็ทำไปอะฉันเป็นเทรนเนอร์แล้วเหรอ
งั้นเรากลับมาทำท่าแรกอีกอีกรอบไหมที่มันยกยกดำยกสองจานขึ้นมาเมื่อกี้
ยกสองจาน
ถ้าในเมื่อเธอยกเองนี้ได้เธอต้องทำได้
ไม่ได้
นี่
มันแขนคนละอันกัน แล้วมันมีท่าไหนวะอ๋อมันจะมีท่าแบบคือเดี๋ยวท่าไม่สวยทุกคนเพราะว่าแขนมันไม่ไหวหรอกเมื่อกี้เมื่อกี้ มันจะมีท่าแบบว่าเอามาแล้วก็บิดพลิกแขนอะไรแค่นี้เองไม่ยากเลยทุกคน ไว้มาเข้าคลาสเต็กกันนะคะเย้ ไหวแต่เธอแค่ไม่เคยเข้ามาเล่น เฮ้ย ทำคอนเทนต์ นี่ นี่อายกขึ้นข้างบนสิยกขึ้นข้างบน เออ เออ เออพอบอกเฮ้ยมันง่ายมากทุกคนมาดูมาท้าลอง แต่สำหรับฉันที่เป็นชะนีแขนตะเกียบตัวเล็กก็คือสีเหลืองก็คืออยู่พักหนึ่งอะสีเหลืองอยู่สามสี่คลาสอะ ยังยังไม่กล้า up size เป็นเขียวเพราะว่า หนึ่งชั่วโมงที่ไปกับเพลงอะแล้วมัน มันยกได้เยอะแล้วมันแข็งแรงเว้ยทุกคนคือแบบยกจนจบคลาสอะมันคือแข็งแรงเว้ย ใช่น้องพอ
การเก็บเป็นไงครับพี่เก็บ
<laughs> เก็บเหมือนเดิมค่ะ เย้เธอไอ้นี่เสร็จแล้วอันนอนลงไปดินอนลงไปนอนลงไปยกยกยกจากอกขึ้นไป
งั้นเดี๋ยวประกอบอีกรอบก่อน
<laughs> เธอยกสีส้มน้ำหนักเธอไหวเธอเก่งมาก อันนี้คือ train กับ พี ที ไปประมาณห้าสิบชั่วโมงได้
ไม่ใช่แหละ
มา train เก่งมาก
ไม่เคยเข้าวิชานี้แล้วไม่เคยเอาเกณฑ์อะไรเลย
<laughs> วันนี้นะคะ พาทุกคนชวนทุกคนมาออกกำลังกายค่ะ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ เป็นฟิตเนสที่เรามากันแล้วเรา happy มากเลย ยกประมาณอกประมาณถือไว้ประมาณอกแล้วก็ดันจากอกขึ้นไป ยกเอาไว้ตรง
ถูกไหมอ่ะ
<laughs> จะบอกว่าเอาไว้ตรงหัวนม
หัวนมอ่ะ
อ่าโอเคอ่ะดันขึ้นตรงๆ อ่า แล้วเขาก็จะมีมุมข้อศอกนี้เออข้อศอกประมาณนี้ไปก่อนก็ได้เออประมาณนี้แหละอ่ะควบคุม control in control ซ้ายขวาเท่ากัน balance โอเค โอเคทำได้ดี balance ดีๆ เป็นไงคะ แขนสั่นไหม
ได้อยู่เพียงแต่ว่า
ดูชิวๆ ยังไม่ค่อยชินกับบาร์เท่าไหร่
เออไม่ค่อยชินไม่ค่อยเข้า
โอเค อ่า เรานึกออกแล้วมันก็จะมีท่าอีกอันที่เขาให้ชอบทำก็คือวิดพื้น
วิดพื้น
วิดพื้น วิดพื้นเท่านั้น
ไม่เราใส่เอาวิดพื้นดีกว่า
อ่ะ อยู่ น้องพอก็มาเล่นเฟกคนเดียวได้แล้วนะคะ ฮะ น้องพอก็เข้ามาอยู่หลังๆก่อน แล้วก็ใส่ลูกสีเหลืองไปก่อนทำเป็นหน่อมแนม แต่ว่าจริงๆพี่ว่าพอใส่เขียวได้ แต่ว่าถ้าจะอยู่ให้ครบชั่วโมงคือแบบมันต้องยืนให้ครบชั่วโมงอะ <laughs> แล้วแบบว่า squat แล้ว squat อีก ตูดขึ้นไม่รู้จะแบบขึ้นไปไหน แล้วก็แบบปวดขามาก แต่ ก็คือทำไปตอนแรกๆมันจะแบบระบมมาก ครั้งสองครั้งแรกมันจะระบมมาก แต่พอทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง กล้ามเนื้อมันฉีกแล้วมันซ่อมแล้ว เราก็จะแข็งแรงขึ้น พี่มินอา พี่มินอาก่อนมาเล่นหนักห้าสิบแล้วก็ป่วย เป็นกรดไหลย้อน เป็นและอาการ ทั้งคณะใดๆ ตอนนี้หนักห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ อวบขึ้นไปเรื่อยๆหนักกล้ามเนื้อ แต่เราจะ เราจะยังคงแขนขาตะเกียบไว้หรือเปล่านะทุกคน เนี่ยทำไปทำมาชักงง เพราะว่าเวลาจะมาฟิตเนสก็กลัวไม่มีแรงกินเยอะ กินเยอะมาก เรามาเรียน gym ball ตอนนี้เราจะแบบว่าเตรียมของเรียน gym ball แล้ว แล้วเราก็เซ็ตที่ด้วย นี่แหละเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำคอนเทนต์ไม่มีผู้คน เย้ อยู่หน้าเวที เพราะว่าลูกสาวอยากอยู่ตรงกลาง แล้วลูกสาวอยากอยู่ข้างหลังฉัน
เออแก้เลยฉันไม่รู้สาว
นางบอกว่านางไม่ใช่ลูกสาวนางเป็นอะไรนะ เธอเป็นอะไรนะ
เป็นสลามจ้า
สลามคืออะไร
สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ระบุเพศไม่ได้
อ๋อสลาม เป็นสิ่งมีชีวิต ชนิดหนึ่งที่ระบุเพศไม่ได้
ใช่ฉันก็จะตัวหนืดหนืดลื่นไปเรื่อย
สลาม เป็นสัตว์ เป็นสัตว์ใหม่ในวงสารบบ
เป็นอาราเล่กับด็อกเตอร์สลามดัง
อ๋อ ฉันเป็นอะไรเลย สดใสร่าเริงมากเวอร์ สดใสเกินชีวิตจริงชีวิตจริง ง่วงนอนห่อเหี่ยว พอแบบเป็นมินอาปุ๊บ น่ารักสดใสขึ้นมาเลย
นี่น่าต้องไปจองคิวไหมเพราะเขาเพราะว่าเดี๋ยวเลิก
เห็นก็คือมี
เที่ยงจะเล่นจะกินปั๊บเลย
ก็คือมีเพื่อนอะ
จะมีใครเขานั่งอยู่
จะไปสอบไหม
ใจปะ
เธอฉันเข้าใจว่าอาจจะต้องถอดรองเท้าอ่ะ
ใช่ฉันว่างั้นแหละ
เออ แต่ฉันจำไม่ได้ว่ะ
งั้นถอดเลยนะ
เออสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่ง
ถุงเท้าไว้ไว้บ้านถุงเท้าแล้วกันนะ
ตอนเนี้ยใน ไอ จี เราอ่ะ ก็จะมีเพื่อนที่เลี้ยงลูกสาว เลี้ยงลูกสาวแล้วเพื่อนก็จะต้องไปเล่นกับลูกสาวเนี่ย feel เนี้ย
ถุงเท้าถุงเท้าไว้แล้วกัน
นี่แบบระบุเพศไม่ได้แต่ว่าเหมือนน้องสาวฉันมาก สิ่งมีชีวิต ที่ไม่ระบุเพศ ตอนนี้ ก้อนมินอากับก้อนน้องกำลังรอเล่นคลาส gym ball อยู่ กลับมาแล้ว ค่ะก็เล่นฟิตเนสเสร็จแล้วค่ะ สามชั่วโมงจุกๆค่ะ มินอา train หนึ่งชั่วโมงนะคะ ฟรีสไตล์หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ อ๋อ แวะไปเป็นเทรนเนอร์อีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็เล่นคลาส gym ball อีก หนึ่งคลาสนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันหนึ่งวันดีๆ ที่ฟิตเนสของเราในวันนี้ ข้าวที่จะกินก็คือต้มผักค่ะ ผักต้มค่ะ ผักต้มร้านนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เหนื่อยจนพูดไม่ออกเลยจ้า
วันนี้คือใส่เสื้อมาเด่นมากคือมองเห็นจากดาวอังคารก็ยังเห็น
พูดไปแล้วก็เห็น เออ จริง
เทรนเนอร์บอมยังไม่ออกมาจากห้อง
รองเท้า รองเท้าแล้วก็ส้มนะเธอ
เทรนเนอร์เขาต้องภูมิใจว่าเรา gym ball เสร็จเราก็เข้าสุกี้ตี๋น้อยเลยอะเขายังไม่อยู่ในห้องเลยปะ
ก็จะมาสุกี้ตีน้อย เพราะว่าใช้แรงเยอะ ราคาดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเขาก็เลยกินกันหัวละสองร้อยสามสิบห้าบาท อันนี้รวมน้ำแล้วด้วยนะ เออทำไมเขาเลิศเนาะ หกปื้มอะไรฉันบ้าง วาย สองละ
ใหม่เลยนะคะ
อันทอดใหม่ๆเลยนะคะม่วนจอยมากเลยค่ะ นอนแล้วทุกคนพี่สาวผู้ม่วนจอยก็เลยสั่งอาหารมาเพิ่มอีกนิดนึง เป็นอาหารประเภทแบบโปรตีนอะไรแบบนี้ หนึ่งที่แบบว่า เหมือนลูกอะเหมือนพาลูกมาเที่ยวอะงงไหม
แม่แม่ไปสั่งเถอะไปสั่งมาลอง
สรุปเอาอะไร ชาไทย
โอ้ใช่
ชาไทยนะ อ่าโอเคเข้าใจขนมปังชาขึ้นกับการนั่งเมาส์หลังจากที่เรากินชาบูเสร็จแล้ว
หนึ่ง โอ้โหดูดูเสื้อดูเสื้อ เสื้อกับขนมปังอะอะไรเออใจปะ
เสื้อกับอันนี้อะไรแจ๊ดกว่ากัน และปากฉันสีก็ส้มด้วยอ่ะอยากมีส่วนร่วม <laughs> ส้มมากเข้ากล้องแล้วมันเป็นยังไง สุดๆอ่ะมันต้อง
ดูเสื้อฉันเรื่องแสงเลยตอนเนี้ย
มันต้องมีความเป็นชาไทยอ่ะ นี่
เสื้อคือเรื่องแสงอะ
ปิดคลิปหน่อย วันนี้
วันนี้จบวันแล้วอ่ะยังไม่จบหรอกเชื่อเถอะ
ไปอีกใช่ไหม
อะไรอีก
โอเค ขอบคุณที่มา vlog กับมินอานะคะ ใครตามพอมาฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้มินอาสตูดิโอไนด้วยจ้า
สรุปอัน subscribe หมดเลย
<laughs> ปรากฏว่าคนดูคลิปนี้เสร็จแล้วแบบถอน subscribe
ใช่
มีเกิดขึ้น
เต็มเลย
ไม่เป็นไรแต่แฟนคลับที่อยู่กับเราก็คืออยู่กับเรา อยู่กับเราแบบงงๆต่อไป เย้แฟนคลับก็คือคนที่อ้างว่ามาติดตามเรานี่แหละแฟนคลับนะแฟนคลับก็คือนามสมมุติอะไรบางอย่างใดๆเวลามินอามาอยู่กับแฟนคลับอะช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงที่เรา ไม่ได้ถ่ายทำค่ะ off record ค่ะแล้วเราก็จะเมาส์กันฉ่ำค่ะ
อืม
บ้าน
หยุดอย่าถ่ายไม่ได้ มันไม่สวยไม่อะ
ถ่าย มันไม่ติดอะไรเลยเธอเราแค่จะถ่ายของฝากนี่เธอ
เหลือนิดเดียวเอง
พุทราไส้นมจีนอะไรสักอย่าง นมชีสเธอไหวไหมเนี่ยวันนี้ขออนุญาต พุทราไส้นมชีสจากประเทศจีนค่ะนี่เชียงไฮ้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราเพิ่งกิน เกินโควต้าไปแล้วสามล้านแปดสูบ ตั้งแต่บุฟเฟ่ชาบูแล้วก็ขนมปังแล้วก็กาแฟแก้วหนึ่ง
ให้เธอสองอย่างดีกว่าให้นี่ด้วย
อร่อย กินไม่หมดแล้วอะไรเงี้ย
ลูกอมกระตุยไง ลูกอมกระตุยเธอกินตอนเด็กๆอ่ะนึกออกไหม
เนาะมาดูดิ กดกล้องก่อน ลูกอมกระจุยนะครับดูขอบคุณนะมีของฝากมาเต็มเลยนี่เป็นคนอะไรนะปลูกบ้านจีนเมื่อเราเป็นด้อมจีนเราก็ต้องแบบว่า
อืม ในรสแตงกวาเธอไม่เคยกินได้ไงวะ
เรียนรสแตงกวาไม่เคยกิน
ถือว่าพลาดนะเธอต้องกินนะ
อร่อยเหรอ อร่อยเหรอเรียนรสแตงกวาเราอยากชิมให้แฟนคลับดูเลยเลยมั้งอันนี้ขนมอะไรนะ
ขนมโก
ขนมโกะที่มันอัดธัญพืช ต่างๆ หืม พุทราเธอฉ่ำมากอร่อย
ใช่มันฉ่ำมาก
อร่อยพุทราฉ่ำมาก ใครบอกว่าจะปิดกล้องแล้วคะ อันนี้ built-in แปดหมื่นสวยมาก สวยสุดๆชอบ built-in บ้านเพื่อนสวยมาก
อันเนี้ยอันเนี้ยวันครึ่งแต่เดี๋ยวอันเนี้ยจะทำวันเดียว
ชอบมาก อืม built-in ด้านหลังฟึบ built-in สวยมากใช้เวลาทำวันครึ่งงบประมาณแปดหมื่นเลิศ